และไฮไลท์ที่นี่เลยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ชิวไปหน่อยจะพาเพื่อนๆมาที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถูกค้นพบ รอยพระพุทธบาทนะคะ มีหลายเสียงก็ว่ากันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทแห่งที่ห้านะคะ ซึ่งตรงกับพระไตรปิฎกนะคะ
จากเนื้อความในพระไตรปิฎกนะคะ ก็จะมีการพบรอยพระพุทธบาทอยู่ทั้งหมด ห้า แห่งหนึ่งในนั้นก็คือโยนปุระ หรือเชื่อกันว่าเป็นอาณาจักรล้านนาค่ะ
ซึ่งอาณาจักรล้านนาคือราชอาณาจักรของชาวไทยนะคะ อยู่บริเวณภาคเหนือตอนบนของไทยประกอบด้วย แปด จังหวัดนะคะ
จากตำนานและความเชื่อเรื่องรอยพระพุทธบาทนะคะ ตามเนื้อหาของพระไตรปิฎกอะค่ะ ก็จะมีการพูดถึงเมืองโยนกปุระนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในการค้นพบรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าค่ะ
เดินทางออกมาจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ก็มาถึงเส้นทางดอยสะเก็ดนะคะ เลี้ยวขวามาค่ะ การเดินทางก็จะสะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงถนนเส้นหลักเลยค่ะ
ซึ่งพอเลี้ยวขวามาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาผ่านทางแยกอีกแยกหนึ่งเราก็จะเจอวัดแล้วค่ะ อยู่ไม่ไกลเลย
รอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะคะ ถูกค้นพบโดยการนิมิตของพระโพธิรังสีนะคะ เจ้าอาวาสวัดดอยสะเก็ดนะคะ ซึ่งฝันว่ามีแสงขึ้นที่ยอดเขาแห่งนี้นะคะ จึงพาคนงานมาดู และก็ได้พบ รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ในเนื้อหินป่าไม้ ที่นี่ค่ะ
ที่วัดดอยสะเก็ดนี้ก็จะมีเรื่องเล่านะคะ เพื่อนๆที่น่าสนใจเลยทีเดียว มีหนองน้ำนะคะ อยู่ข้างล่าง เรียกว่าหนองพระเจ้าหลวงนะคะ ก็คือหนองเนี้ยค่ะ จะมีนาค สองตนนะคะ อาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็วันหนึ่งนาคเห็นแสงขึ้นที่แถวพระธาตุอะค่ะ ตรงบนดอยสะเก็ดนะคะ ก็เลยพากันขึ้นมาแปลงกาย ปลอมเป็นชายหญิงนะคะ ขึ้นมาข้างบนเพื่อมาดูว่ามีอะไรเป็นแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเจอกับพระพุทธเจ้าค่ะ ซึ่งก็เลยเชื่อว่าพระพุทธองค์ฝากรอยเท้าไว้ที่นี่ค่ะ
รอยเท้าแล้วก็มาวัด วัดดูแล้วว่ามันจะคนประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ สองเมตรกว่าเนี่ยคนโบราณรอยพระบาทนี้เป็นรอยพระบาทเมืองโยนก ที่ในสวดอ่ะ โยโยนกะปุเร
อืม
มันมีในเมืองโยนกเพราะว่าที่เชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่ หมู่นี้คือเมืองโยนกเก่า
อืม
ก็คือ ว่าเป็น รอยพระบาท
ค่ะ
แห่งที่ที่ห้าของโลก
แล้ว และอันนี้ อันนี้จะคือรอยพระบาทขององค์พระ
ใช่พระพุทธเจ้า
พุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอันนี้เลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ พระอาโคเดิมนี่แหละ
ท่านพระพุทธองค์องค์นี้เลย
ใช่เพราะว่าที่มันเป็น นะตามประวัติอะที่ว่าเกศาเอาให้พญานาคสองคนผัวเมียใช่ปะ
อืม
พญานาคอาศัยอยู่ที่หนองบัวที่เราเห็นอะ ถ้าข้างนอกเราจะเห็นเป็นแม่น้ำเป็นอ่างน้ำใหญ่
ค่ะ
เรียกหนองบัว
ค่ะ
แล้วก็พญานาคจะขึ้นขึ้นลงลง
อืม
จนปัจจุบันคนก็ยังเห็นนะเป็นแสงสีทองมั่งสีเขียวมั่งลงจากดอยไป
อ๋อ
ขึ้นไปขึ้นมาแสงเป็นลำ
อืม
วัดนี่มันเป็น พระพุทธเจ้าเอาพระเกศาธาตุมาไว้อะที่ที่ข้างล่างนั้นนะเป็นพระเกศาธาตุ
อืม อ๋อ มีอยู่แล้วอืม
มีอยู่แล้วแต่อันนี้ เพิ่งมาปรากฏ เมื่อปีห้าสามเนาะ
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนอาตมาเป็นเณรอะมาแต่ไม่มี
อาค่ะ
เพราะว่าเขาไม่คงไม่ให้เห็นอะ ไม่ถึงเวลา
อ๋อ
ฟังประวัติแล้วก็อยากจะเห็นแล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ รอยพระพุทธบาทนี้มีความยาวประมาณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ทำให้เมื่อเทียบแล้วเท่ากับคนที่สูงประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะคะ นี่แหละค่ะ ประวัติที่ท่านเจ้าอาวาสนะคะ พบกับร่องรอยของพระพุทธบาทนะคะ ครั้งแรกที่เห็นรอยพระพุทธบาทนะคะ บอกเลยว่าเหลือเชื่อมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มา ชมมาสัมผัสกับรอยพระพุทธบาทที่ต้องบอกว่า เหมือนรอยเท้าของมนุษย์จริงๆเลยอะค่ะ พอที่ได้ศึกษาข้อมูลมาค่ะ เขาบอกว่ารอยเท้าของคนที่ละซึ่งกิเลสแล้วจะเป็นรอยเท้าที่แบนราบอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เหมือนรอยเท้าของมนุษย์ทั่วไปที่จะมีความโค้ง ระหว่างฝ่าเท้าอะค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวนะคะ หลังจากที่ได้ เห็นรอยพระพุทธบาทนี้อะค่ะ และทุกวันนี้ความเชื่อความศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่มีต่อรอยพระพุทธบาทของพระพุทธองค์นะคะ ก็ยังมีคงอยู่ถึงปัจจุบันนะคะ ตอนที่มาค่ะก็จะพบกับป้าท่านหนึ่งนะคะ ท่านก็บอกว่าแถวนี้เมื่อก่อนจะเป็นป่าหมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองบัวที่พระท่านเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ที่นี่ตามความเชื่อ ตามตำนานที่ผ่านมานะคะ เราพบกับชิวไปหน่อยครั้งหน้านะคะ ชิวไปหน่อยดูกันบ่อยๆนะคะ